สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเป็ดมีสุขอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอนะครับ อุปกรณ์ทดสอบเรื่องของ network นะครับ พูดง่ายๆก็คือทดสอบได้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็สายแลนนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับ จะมีในแอปพลิเคชันทั่วไปนะครับของ Android นะครับ ชื่อว่านี่นะครับ Net Analyzer ตัวนี้นะครับ Net Analyzer เราลองเปิดเลยนะครับปุ๊บนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะแอบมีโฆษณาข้างล่างนิดนึงนะครับ วิธีการต่อนะครับ อย่างตอนนี้เราจะทดสอบสายแลนนะครับ เป็นนะครับหัวแปลงนะครับ ที่จากอะไรครับ ตัว Type C นะครับ มาเป็นเขาเรียกว่าพอร์ตแลนนะฮะนี่เราเสียบกับตัวนี้อยู่ก็คือ Aruba Instant On นะครับ เราเสียบเสร็จนะครับ เมื่อเปิดแอปเนี่ยเขาจะได้รับ IP มานะครับ ก็คือตามนี้เลย Ethernet Connection นะครับ ซึ่ง IP ตรงนี้นะครับก็ขึ้นข้อมูลมาครบเลย ไม่ว่าจะเป็น IP address นะครับ Subnet Gateway DNS แล้วก็ IP ที่เป็นส่วนของ IPv6 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณสมบัติของโปรแกรมนี้สามารถบอก external IP ได้ด้วยก็คือ IP จริงนะฮะที่ Dynamic เข้ามานะครับปุ๊บเดี๋ยวกดนะฮะ reload นะครับเนี่ยครับนี่คือ IP จริงที่ออกสู่โลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งถ้าใน network นั้นมี IPv6 เนี่ยจริงๆก็กดดูได้ด้วยนะครับนะครับ แต่อันเนี้ยมีแค่นะครับ IPv4 นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับมันก็เหมาะกับนัก test ระบบนะครับ หรือว่า Network Engineer นะครับ เพราะว่าเราพกแท็บเล็ตหรือมือถือที่เป็น Type C เนี่ย เครื่องเดียวเนี่ยเราเข้าไปในองค์กรหรือในพื้นที่ปฏิบัติงานได้เลยนะครับ เสียบสายแลนปั๊บเห็นไหมเราได้ข้อมูลครบ สามารถแจ้งไปที่ Network Engineer ได้นะครับว่าNetwork ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทดสอบ Network นั้นๆได้ด้วยนะครับ เรามาดูนะฮะการทดสอบหรือคุณสมบัติอื่นปุ๊บกดตรงนะฮะ option ตรงนี้เห็นไหมครับ มีเรื่องของ Wi-Fi มีเรื่องของ LAN ตัวเนี้ยเราก็จะอยู่ในส่วนของ LAN นะครับปุ๊บนี่นะฮะ LAN เนี่ยก็คือเราสามารถสแกนได้เรื่องแรกก็คือสแกนได้นี่ครับใครอยู่ใน network เดียวกับเราบ้าง อันนี้เอาไว้ใช้ดูนะดูในเรื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ IoT ต่างๆ ที่อยู่ใน network เดียวกับเรานะดูได้เลยนี่นะครับ ดูเสร็จก็สามารถที่จะกดเข้าไป test ในหมายเลข IP ที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ test อะไรดูนะ มี ping มี route มีนะครับการ test port นะครับ มี whois นะครับ test ว่าเครื่องนั้นนะมี detail เป็นยังไง DNS นะครับ ตัวนี้ test ได้ ลองเรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือ ping ping นี่เราใช้กันบ่อยแล้วในคอมเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็ ping เจอหรือเปล่าอย่างที่เราชอบพูดกันนะครับ ซอฟต์แวร์นี้จะสามารถทำได้ในตัวแอปมันเลยนะครับ นี่นะครับ กลับมาที่ option นะครับ อันนี้คือในเรื่องของ LAN scan นะครับ แต่ถ้าเราจะแยกเครื่องมือเมื่อสักครู่นะครับ ออกมาเป็นเมนูหลักเลยคือจะเป็นอย่างนี้ เขาจะมีให้เติม IP เองเราจะมาลองดูหัวข้อแรกคือ ping นะฮะ เราจะ ping ไปไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เลยนะครับ ผมจะ ping ไปที่8นะครับจุด8.8.8ก็คือตัวนี้เป็น Google นะครับ เรา ping แล้วเราก็ start เลยนะครับ คือเราเอาไปเช็ค network ว่ามันออกเน็ตได้หรือเปล่านะครับ 8.8.8.8 เนี่ย อันนี้เป็น Google นะครับ ถ้า ping เจอโดยส่วนใหญ่ก็ test รู้สึกก็ test ประมาณนี้ก็จะทราบแล้วว่าผ่านไหมนะเน็ตวิ่งออกไปข้างนอกได้หรือเปล่า นะปกติเราต้องเอาคอมพิวเตอร์มาเสียบถูกไหมฮะ แต่ถ้ามีตัวนี้ก็คือสะดวกเลยนะ เป็นแท็บเล็ตหรือมือถือที่มี Type C นี่ stop ไปนะฮะ กด back กลับ ต่อไปเป็น route นะครับ ก็เป็นเรื่องเดียวกันนะก็คือ route เนี่ยคือการค้นหาเส้นทางนะครับ ว่าการที่จะไป Google 8.8.8 เนี่ยนะครับ เส้นทางของมัน ไปได้อย่างไรนะครับ ในเชิงของการทำ routing นะครับปุ๊บ นี่นะ มันก็จะบอกเส้นทางขึ้นมาเลยนะครับ ปุ๊บว่ามันออกผ่านทาง ค่ายไหน ISP หรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตค่ายไหนจะบอกอันนี้ออกผ่านAIS มานะครับปุ๊บ แล้วก็วิ่งออกไปนะครับเคเบิลใต้น้ำแล้วก็ไปถึง DNS ของ Google เห็นไหมครับ ดูเมนูต่อไปนะฮะ เมนู port นะครับ ในเรื่อง port นะครับ มันก็จะเป็นการสแกน port ดูว่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มีการสแกน port ว่า port ที่เขาเปิดให้ใช้งาน บน 8.8.8 จากเครือข่ายเราไปหาเขาเนี่ยเขาเปิด port หรือบล็อก port อะไรเราบ้าง นะฮะตอนนี้เราก็จะทราบละมันก็จะขึ้นมาเป็น detail เลยนะครับนะอย่างที่เห็นนะครับ โอเค เมนูนะครับ who is นะครับ ก็คือมันจะไว้ดู detail ของ IP ที่เป็น Public หรือ IP ที่ว่าปลายทางเนี่ยว่าเป็นอะไร นะครับ อันนี้เราลองของ Google ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ นี่ฮะ ขยายได้นะครับ เนี่ยครับ ออกเป็นนะครับ เป็น name ของเขาเรียกว่าเป็นองค์กรนะครับ ก็เป็น Google นะครับ แต่ถ้าเราลองใส่เป็น หมายเลข IP อื่นนะครับ ที่ผมทราบ อันนี้เป็น เนี่ยครับ อันนี้เป็นIP ของ Uninet นะครับ ของมหาวิทยาลัย นะครับ ที่ผมดูแลอยู่นะครับ ก็จะบอกเลยว่าเป็น นะครับไทเน็ตแล้วก็องค์กรที่ดูแลก็คือ Uninet นะครับ ข้อมูลประมาณนี้ นะ Who is นะครับ ต่อไปเป็น DNS นะครับ DNS เนี่ยเราก็ ทดสอบได้นะครับ แค่รู้ IP DNS เขานะครับปุ๊บ อันนี้เป็น DNS นะครับที่ เป็นหมายเลข IP ของมหาลัยนะครับลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ DNS Google เนี่ยครับ ก็จะสามารถบอกเรื่องหลักๆได้ก็คือว่ามัน Active มันออนไลน์อยู่ไหมนะครับ แล้วก็ มันทำงานปกติหรือเปล่า PTR นะครับ นี่คือ DNS นะครับ จริงๆมีการใช้เรื่องของ Setting เสริมได้อันนี้ก็เอาไว้ให้เพื่อนๆลอง กันต่อนะครับในรายละเอียด นะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของWi-Fi นะครับ ตัว Wi-Fi นี้นะครับก็ เราจำเป็นต้องอะไรครับ ต้องเปิด เรื่องของ Wi-Fi ก่อนนะครับ ถึงจะสแกนได้นะครับ ตัวนี้นะครับ Wi-Fi เมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเอาสายแลนออกก่อนเนาะ จะได้เห็นว่ามันเป็น Wi-Fi จริงๆนะฮะ ปึ๊บ นะครับ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ แล้วแต่คุณสมบัตินะครับของเครื่องเราว่ารองรับWi-Fi ที่เป็นทั้ง 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz หรือเปล่า อันนี้ในกรณีถ้ารองรับนะครับ กดปุ่มตัวนี้สลับดูได้นะครับ นี่เป็น 5 GHz อันนี้เป็น 2.4 GHz นะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะอะไรครับ ที่จะ เลื่อนนะครับ เลื่อนดูได้ว่ามัน มีค่าของคลื่นเป็นอย่างไรนะครับ นี่ นะครับ อัดดูได้ ครับ อันนี้สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าเนี่ยครับ เราตั้งชื่อ Wi-Fi ของเราเนี่ย แล้ว Channel ที่เราตั้งเนี่ย นะครับ มันมีซ้ำหรือมีไปชนกับคนอื่นเยอะหรือเปล่าว่าในกรณีที่มันเยอะๆเนี่ยมันจะสัญญาณชนกันถูกไหม เราก็มาดูกันว่าเนี่ยครับคลื่นที่เราตั้งเนี่ย มันอยู่กับ คลื่นอื่นๆที่อยู่ในบริเวณเดียวกับเราเนี่ยมันมีเยอะหรือเปล่า ถ้า Channel ตรงนี้นะครับ ตัวเลขข้างล่างเนี่ย Channel เนี่ย มันตรงกันเยอะๆอย่างที่อันนี้เป็นเลข6ตรงเยอะเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนได้เราก็ควรเปลี่ยนถูกไหมเพราะว่ามันตรงกันเยอะมันจะชนกัน นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือการสลับมาเป็นโหมดกราฟนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไร ซึ่งจริงๆมันก็คือเลื่อนดูได้อยู่แล้วนะครับ เลื่อนดูได้อยู่แล้ว นะครับ ตัวนี้ก็คร่าวๆนะครับคร่าวๆก็คือเอาไว้ดูสัญญาณ Wi-Fi เรานั่นเองว่า แรงไหมแล้วก็มีคลื่นชนเยอะไหมนะครับ คือถ้าเราอยากจะทดสอบแล้วก็ นะครับเลือกนะครับ Wi-Fi Signal นะครับ นะครับอันนี้ก็ นะครับเป็น ในเรื่องของการทดสอบนะครับซอฟต์แวร์นะครับ Net Analyzer นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยหรือข้อซักถามเนี่ยก็ สามารถสอบถามได้นะครับ เข้ามาใน inbox ได้ แล้วก็ เข้ามาในช่องทางนะครับที่เป็น Facebook นะครับ หรือเป็น message บน YouTube ก็ได้นะครับ ครับผมรายการเป็ดมีสุขก็ขออนุญาต กลับลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ